بسم الله الرحمن الرحيم.
เราจะต้องแยกแยะอย่างไรว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ในการกำหนดของอัลลอฮ์นั้นเป็นการลงโทษหรือเป็นบททดสอบเป็นภัยบาลอ ประการที่หนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยมันมาจากสาเหตุของการกระทำความผิด การกระทำชั่วอย่างมากมาย และการกระทำความชั่วที่มันแพร่หลายอยู่ในสังคมในชุมชน จนกระทั่งนำมาซึ่งบทลงโทษที่เกิดขึ้น หากว่าบทลงโทษนั้นเกิดขึ้นกับชุมชนหรือว่าหากว่าบทลงโทษนั้นเกิดขึ้นกับตัวเราเอง อันเนื่องมาจากการที่เรานั้น ได้ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นเมื่อเราฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย แล้วบทลงโทษมันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็มีแง่คิดสองอย่าง อัลลอฮ์ต้องการเตือนสติ อัลลอฮ์ต้องการที่จะหยุดยั้งความชั่วนั้นให้เรากลับมาสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยการอภัยโทษโดยการขอลุแก่โทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นการลงโทษเพื่อต้องการที่จะให้คนคนหนึ่งนั้น ได้สำนึกในสิ่งที่เขาทำลงไป อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะมาอัศาบะกุมมินมุซีบะฟะบิมากัซบัตไอดีกุม สิ่งที่มันเกิดขึ้น ที่มันประสบกับพวกท่านทั้งหลายนั้นที่เป็นมุซีบะห์เป็นบททดสอบนั้น มันเกิดมาจากน้ำมือของพวกท่าน วะยะฟูอันกะซีรและมากมายเหลือเกินที่อัลลอฮ์นั้นไม่เอาโทษพวกท่าน อัลลอฮ์ได้อภัยโทษสิ่งมากมายที่พวกท่านได้กระทำบาปก่อนหน้านี้แต่อัลลอฮ์ไม่ลงโทษ อัลลอฮ์มีความเมตตาต่อบ่าวของพระองค์ แต่สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นท่านพี่น้องครับ นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาต้องการที่จะเตือนสติ บรรดาผู้ศรัทธาของพระองค์ หยุดยั้งความชั่วร้ายที่เกิดขึ้น และจะลบล้างความผิดของเขา อันเนื่องมาจากว่าเขาเหล่านั้นได้สำนึกจากสิ่งที่เขาได้กระทำเอาไว้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอนแก่เราบอกว่า อิซาอาราดัลลอฮุบิอับดิฮิลค็อยรออัจญะละละฮุลอุกูบะฟิดดุนยา เมื่ออัลเลาะห์ตะอาลาประสงค์ที่จะให้บ่าวคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งก็แล้วแต่ให้เขาได้รับความดี ในดุนยานี้ในโลกใบนี้พี่น้องครับ อัลลอฮ์จะรีบเร่งการลงโทษให้เกิดขึ้นแก่เขาในชีวิตดุนยา อัลลอฮ์จะรีบการลงโทษให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเขา วะอิซาอาราดัลลอฮุบิอับดิฮิชชัรอัมซะกะอันฮุบิซัมบิฮัตตายุวาฟียบิฮิยอมัลกิยามะฮ์ แต่เมื่อใดก็ตามที่อัลลอฮ์ตะอาลาประสงค์ที่จะให้เกิดความชั่วร้ายกับบ่าวคนหนึ่ง อัลลอฮ์จะไม่รีบลงโทษแก่เขาแต่อัลลอฮ์จะเก็บการลงโทษนั้นเอาไปลงโทษในวันกิยามะฮ์ ฉะนั้นเราอย่าคิดว่าบทลงโทษที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกแก่เราว่า เมื่อใดก็ตามที่อัลลอฮ์ประสงค์ให้เราได้รับความดีในดุนยานี้ อัลลอฮ์จะลงโทษ เพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นได้ รับความดีงามมากมายในวันกิยามะฮ์ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราไม่ถูกลงโทษเลย อันเนื่องมาจากเราก็ทำผิดอยู่ทุกวัน พี่น้องอย่าคิดว่าอัลลอฮ์เมตตาเราแต่อัลลอฮ์จะเอาสิ่งที่เราทำในวันนี้ ไปลงโทษเราในวันกิยามะฮ์ซึ่งมันหนักกว่านี้อีกหลายร้อยเท่า ท่านพี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ฉะนั้น ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้แยกแยะ ว่าหนึ่งสิ่งที่เป็นบทลงโทษนั้น เกิดขึ้นมาจากความผิด เกิดขึ้นมาจาก การกระทำที่เราได้ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และประการที่สอง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดบททดสอบ เพื่อต้องการที่จะ ยกระดับขั้นบรรดาผู้ศรัทธา คนคนหนึ่งที่เขาไม่เคยกระทำความชั่ว คนคนหนึ่งที่เขามีชีวิตใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่แล้วอัลลอฮ์ก็ให้เกิดบททดสอบแก่เขา แต่สิ่งเหล่านั้น เป็นการยกเกียรติเป็นการให้เกียรติเป็นการยกระดับขั้นให้กับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายไม่ใช่การลงโทษ วันนี้เรารู้ตัวเองดีพี่น้องครับว่าเราโดนทดสอบแบบไหน โดนอะไรมาและเราทำอะไรไว้ พี่น้องสามารถที่จะให้คำตอบกับตัวเองได้ว่าวันนี้ที่เราถูกทดสอบนั้น เราถูกทดสอบเพราะอะไร มันเกิดมาจากเหตุการณ์อะไรที่เราเคยทำเอาไว้ บางคนอัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ เวลาอัลลอฮ์ทดสอบแล้วเขาคิดได้ว่าเขาได้กระทำผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางคนคิดไม่ได้ เวลาเจอบททดสอบ ฉันก็ละหมาดฉันก็บวชฉันก็บริจาคทำไมมันเกิดขึ้นกับฉันทำไมอัลลอฮ์ยังทดสอบฉัน ขอให้พี่น้องคิดว่าเมื่อใดก็ตามที่เราไม่ได้กระทำการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ สิ่งนั้นเป็นการมอบความดีให้กับบรรดาผู้ศรัทธาอัลลอฮ์จะยกเกียรตินบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารับประกันว่าจะไม่มีไม่มีบาปแต่อัลลอฮ์ก็ยังทดสอบท่านนบีหนักหน่วง ช่วงบั้นปลายชีวิตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับ ท่านนบีหนักหน่วงที่สุดในการถูกทดสอบนบีเจ็บปวดมากที่สุดนบีเป็นลมถึงสามครั้ง ท่านหญิงไอชาต้องเอาน้ำมาเติมให้ท่านนบีถึงเจ็ดถัง ความ เหน็ดเหนื่อยความเจ็บปวดนบีบอกว่า เส้นเลือดของฉันนั้นเหมือนกับถูกตัดขาด ความเจ็บปวดที่มันทรมาน แต่ความเจ็บปวดของท่านนบีนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะยกเกียรติท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันกิยามะฮ์ ไม่ใช่บทลงโทษ ฉะนั้นวันนี้ท่านพี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลาย ก็ให้เราทั้งหลายได้แยกแยะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นและบททดสอบต่างๆมากมายในปัจจุบันนี้นั้นมันเกิดขึ้นมาจากอะไร มาจากสาเหตุอะไร แต่สิ่งเดียวเท่านั้นที่เราสามารถที่จะอดทน และรับมือกับบททดสอบที่เกิดขึ้นคือการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ต้องการที่จะเตือนสติเรา อัลลอฮ์ต้องการที่จะบอกเราว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ก็ให้พวกท่านทั้งหลายนั้นได้ใกล้ชิดอัลลอฮ์ด้วยกับการอภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เมื่อใดก็ตามที่บททดสอบนั้นมันเกิดขึ้นกับคนที่ปฏิเสธ คนที่ไม่ใช่ผู้ศรัทธาไม่ใช่มุสลิม ก็มีมากมาย ตรงนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะให้เราเนี่ยในฐานะที่เราเป็นมุสลิมเนี่ยเตือนสติตัวเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ควรที่จะกระทำ เกิดขึ้นกับคนที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่มีภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อต้องการที่จะเตือนสติมุสลิมและบรรดาผู้ศรัทธาว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้น มันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ชอบ ฉะนั้นท่านพี่น้องครับท่านอิบนุอับบาสบอกว่า ภัยบาลาจะไม่เกิด นะครับก็เรียกว่าภัยบาลาจะไม่ถูก ยกขึ้นจนกว่าเขาเหล่านั้นจะเตาบัตตัวต่ออัลลอฮ์ นะครับ และ บาลานั้นจะไม่ลงมาเว้นแต่ว่าการลงมาของบาลานั้นเกิดขึ้นมาจากความผิดของมนุษย์ สองประการนะครับ อิบนุอับบาสได้บอกว่า บาลาจะไม่ลงมาถ้าไม่มีความผิด และบาลาก็จะไม่ถูกยกขึ้น จนกว่าจะมีการขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา